เปิดแฟชั่นหลักสิบล้าน คุณแคทซอนญ่า เซเลบริตี้ คุณแม่ลูกสองของน้องดาริน และน้องเลล่า ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทนาโนเคเบิลจำกัด มาใน ช้อปปิ้ง look พร้อมกับรถคู่ใจ Rolls-Royce Spectre อี วี ในลุคนี้ ผ้า Dior Miza Dior Oblique ราคา เก้าพันสองร้อย บาท เสื้อเชิ้ต Dior Semo Shirt ราคา แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เสื้อกล้าม Dior Tank Top ราคา สามหมื่นสี่พัน บาท นาฬิกา Patek Philippe Nautilus Ocho Orchery เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสี่ห้าสาม จี ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ราคาวางจำหน่ายบนเว็บ cortina watch dot com อยู่ที่ ยี่สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท กำไลข้อมือวงแรก Bulgari Serpenti Viper Bracelet ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสามพัน บาท และกำไลข้อมือ Cartier Love Bracelet Classic Model Pep ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท กระเป๋า Dior Mini Saddle Bag Latte Soft Shiny Crocodile ราคา หนึ่งล้านสองแสน บาท กางเกง Dior Chemo Pants ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมแฟชั่นที่เอ่ยมาทั้งหมดในลุคนี้ของคุณแคทซอนญ่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อย บาท